เขื่อน ภัทรดนัย ตอบกลับเกรียนคีย์บอร์ดแบบนี้ หลังเจอคอมเมนต์ด่าแรง และทั้งแม่ลูก ชาวเน็ตแห่ชื่นชมพลังบวกถือเป็นศิลปินดาราอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงทัศนคติเปิดกว้างในเรื่องเพศของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว บวก และให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของความหลากหลายทางเพศอย่างชัดเจน สำหรับ เขื่อน ภัทรดนัย เสตสุวรรณ แต่ไม่วายที่เจ้าตัวยังมักจะโดนบูลลี่จากคนบางกลุ่มเสมอล่าสุด เขื่อน โพสต์ข้อความที่เกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำรุนแรงถึงตนเองและคุณแม่ว่า และทั้งแม่ลูก ก่อนจะตอบกลับอย่างใจเย็นว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เสมอนะคะ หมวยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตส่งกอดและความรักให้ก่อนเลยค่ะ เพราะรู้สึกได้ว่าคุณต้องการมันจริงๆ หนูอยู่ตรงนี้นะ ถ้าความรักระหว่างเขื่อนกับคุณแม่ไปสะท้อนความรู้สึกเกลียดชังเหล่านี้ในตัวคุณขึ้นมา นั้นคือปัญหาที่อยู่ในใจของคุณ เขื่อนก็อยากจะส่งกำลังใจให้เยอะๆเลยค่ะ แต่การที่มาพูดถึงคุณแม่เขื่อนแบบนี้ก็ไม่น่ารักเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตาม ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ยินดีให้คุณได้มาเข้าใจเรื่องการยอมรับความรักและความแตกต่างเสมอค่ะ ยังไงความเข้าใจและความรักที่เขื่อนมีให้คุณก็มากกว่าความเกลียดชังที่คุณมีให้เขื่อนกับคุณแม่ค่ะ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ ทำเอาแฟนๆที่ติดตามต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักและพลังบวกของเขื่อนกันอย่างมากมายขอบคุณภาพ อีกคนในข่าวสดบันเทิงเขื่อน ภัทรดนัย